รูเบอัส แฮกริด
สวัสดีเพื่อนๆที่กำลังรับชมเรื่องราวภายในคลิปนี้ด้วยนะครับ เพื่ออรรถรสในการรับชมที่เราอยากให้เพื่อนๆเข้าไปสู่โลกของฮอกวอตส์ไปด้วยกัน โดยที่เพื่อนๆไม่ต้องไปถึงชานชาลา9 3/4 เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปอยู่นั้นได้แล้ว ด้วย The Flying Broom Wizard Beer เครื่องดื่มสุดฮิตจากโลกเวทมนต์บัตเตอร์เบียร์ในรูปแบบผงชงดื่ม แบบไร้แอลกอฮอล์ที่มาเป็นแบบ box set ที่ข้างในจะประกอบไปด้วย ผงชง 5 ซอง ผงทำฟองอีก 5 ซอง พร้อมอุปกรณ์ทำฟองพร้อมเสร็จสรรพเท่านั้นยังไม่พอนะครับ ยังมีโปสการ์ดสวยๆที่เตรียมเอาไว้เพื่อนๆอีกด้วย อีกทั้งนะครับ ขั้นตอนการชงที่สุดแสนจะง่ายดายและการทำฟองมีเพียงแค่ 3 ขั้นตอนเท่านั้น ใส่ผง เทน้ำ และก็เขย่า เท่านี้เพื่อนๆก็ได้กินบัตเตอร์เบียร์เครื่องดื่มสุดแสนอร่อยจากโลกเวทมนต์กันแล้ว หากใครสนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่ Facebook และ IG The Flying Broom Butter Scottch Beer ผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ description นี้ และถ้าเกิดบอกว่ามาจากช่อง Vazup รับส่วนลดไปทันที 100 บาท ถ้าหากว่าอยากรู้ว่ารสชาติของเครื่องดื่มเวทมนต์เป็นยังไง เพื่อนๆ ไม่ควรพลาด What's up ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องที่เราเอาคุยทุกอย่างกับช่อง Vazup นะครับ และในวันนี้ครับเราจะขอพาเพื่อนมาทำความรู้จักกับ Rubeus Hagrid และข้อมูลที่ผมได้รวบรวมมา ถ้าหากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย แฮกริดเกิดในวันที่ 6 ธันวาคม ปี 1928 โดยนายแฮกริดและแม่ของเขาฟิตบูฟา ที่เธอเป็นยักษ์จากดินแดนอันอุดมสมบูรณ์ทางทิศตะวันตกของอังกฤษ เมื่อแฮกริดอายุได้ 3 ขวบครับ แม่ของเขาก็จากไป เธอกลับไปยังดินแดนคนยักษ์ทิ้งไว้เพียงแฮกริดและพ่อของเขาอยู่เพียงลำพัง แฮกริดเคยบอกไว้ว่าความทรงจำที่มีแม่ของเขานั้นมันช่างเลือนลางมากๆ แทบจะไม่มีเลยด้วยซ้ำแต่สำหรับพ่อของเขานั้นเขาจำได้ดีเลยครับ มันเต็มไปด้วยกลิ่นอายอันอบอวลของความรัก และด้วยการที่เขาเป็นลูกครึ่งยักษ์นี่แหละครับทำให้แฮกริดในช่วงวัย6 ขวบนะครับเขามีขนาดลำตัวเท่าพ่อของเขาเลย และเขามักจะสนุกไปกับการจับพ่อของเขาวางบนตู้เสื้อผ้า เคยมีครั้งหนึ่งนะครับที่แฮกริดเคยพูดคุยเรื่องราวเกี่ยวกับการตายของแม่ของเขา แฮกริดเคยเล่าไว้ว่าแม่ของเขานั้นไม่ใช่แม่ที่ดีสักเท่าไหร่ เลยไม่ค่อยได้พูดถึงเรื่องราวนี้มากนักแฮกริดเขาเป็นชายที่สูงถึง 11 ฟุตครึ่ง แน่นอนครับว่ามันเป็นส่วนสูงที่สูงมากๆสำหรับมนุษย์ธรรมดาทั่วไป แต่สำหรับพวกยักษ์แล้วยังไม่ถึงเกณฑ์ของพวกเขาเลยแม้แต่น้อย ต่อมาไม่นานหลังจากนั้นพ่อของแฮกริดเขาก็ตื่นเต้นเป็นอย่างมากเลยครับ เมื่อลูกชายของเขาได้รับการยอมรับให้เข้าเรียนที่โรงเรียนคาถาพ่อมดแม่มดและเวทมนต์ฮอกวอตส์ซึ่งทำให้เขานะครับสามารถเข้าเรียนได้ในปี 1940 แฮกริดถูกคัดสรรให้อยู่ในบ้านกริฟฟินดอร์ครับตลอดเวลาที่ผ่านมาแฮกริดใช้ชีวิตอยู่ในฮอกวอตส์อย่างปกติเลยครับมีทั้งวันที่ดีและวันที่ไม่ดีเหมือนกับคนทั่วไปจนกระทั่งในช่วงปีที่ 3 ครับเขาได้รับเลี้ยงอัลโคแมนทูล่าและเขาก็ตั้งชื่อให้มันว่าอารากอกช่วงนั้นนะครับเป็นช่วงที่ทอมลิดเดิลเขาเรียนอยู่ในชั้นปีที่ 5 ซึ่งเขาเองเริ่มใช้ชื่อลอร์ดวอลเดอมอร์แล้วครับเขาได้ทำการเปิดห้องแห่งความลับและปลดปล่อยบาซิลิสออกมาจนมันเที่ยวทำร้ายและสาปให้นักเรียนกลายเป็นหินเป็นจำนวนมากและที่สำคัญมันได้เกิดโศกนาฏกรรมขึ้นเนื่องจากมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่มีชื่อว่าเมอร์เทิลเธอถูกสังหารด้วยน้ำมือของบาซิลิสฮอกวอตส์ไม่ปลอดภัยอีกต่อไปแน่นอนครับว่าโรงเรียนจึงถูกปิดแต่นั่นไม่ได้เป็นไปตามที่ทอมต้องการครับเขาจึงพยายามหาผู้ที่รับผิดแทนและใครล่ะที่จะเหมาะสมไม่มีอีกแล้วนอกจากพวกครึ่งพันหน้าขยะแขยงอย่างแฮกริดเขารู้ว่าแฮกริดกำลังเลี้ยงอะโคแมนทูล่าครับอีกทางเขายังบอกอีกว่าแฮกริดเป็นพวกที่หัวรุนแรงชอบสร้างปัญหาเขาบอกว่าแฮกริดนะครับเคยเลี้ยงลูกมนุษย์หมาป่าไว้ใต้เตียงและเขายังบอกว่าแฮกริดชอบไปในป่าต้องห้ามเพื่อที่จะไปทะเลาะกับพวกโทอีกด้วยแน่นอนครับว่ามันไม่เป็นความจริงเลยแม้แต่น้อยแต่ทอมนะครับเขาต้องการพูดให้แฮกริดดูแย่ให้ได้มากที่สุดแน่นอนครับว่าถึงแม้ว่าแฮกริดจะสามารถช่วยอารากอกให้หลบหนีไปได้อย่างปลอดภัยแต่หลังจากนั้นเขาก็ถูกไล่ออกจากฮอกวอตส์ครับแน่นอนครับว่าถ้าเกิดว่าเรื่องนี้ถึงพ่อของเขาพ่อของแฮกริดจะต้องเจ็บปวดใจแน่นอนแต่น่าเสียดายในวันที่เลวร้ายที่สุดของชีวิตแฮกริดนั้นเขากลับไม่ได้มีพ่ออยู่เคียงข้างเขาครับเนื่องจากพ่อของแฮกริดเขาได้จากไปตั้งแต่ตอนที่แฮกริดเรียนอยู่ในชั้นปีที่ 2 ทางกระทรวงนะครับด้วยความที่พวกเขามองว่าแฮกริดเป็นผู้ที่กระทำความผิดเขาจึงสั่งให้แฮกริดห้ามยุ่งเกี่ยวกับเวทมนต์อีกต่อไปและพวกเขาก็ทำลายไม้กายสิทธิ์ของแฮกริดแต่ก็ยังมีคนมองว่าแฮกริดเป็นผู้บริสุทธิ์นะครับเพราะว่าดัมเบิลดอร์ในตอนนั้นที่เขาสอนวิชาแปลงร่างอยู่เขาเชื่อว่าแฮกริดเป็นผู้ที่บริสุทธิ์และด้วยความโชคดีที่ในตอนนั้นอาจารย์ใหญ่อย่างอาร์มันโด ดิพิทก็บอกให้แฮกริดนั้นทำงานในฮอกวอตส์นี่แหละในฐานะผู้รักษากุญแจและแผ่นดินฮอกวอตส์ซึ่งหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าไอ้หน้าที่ของแฮกริดนั้นน่ะมันทำอะไรบ้างผมจะยกตัวอย่างง่ายๆให้แล้วกันนะครับยกตัวอย่างเช่นการดูแลกุญแจของโรงเรียนพานักเรียนปีแรกมาที่ปราสาทดูแลสวนของฮอกวอตส์รักษาความสงบในป่าต้องห้ามดูแลสัตว์วิเศษในบริเวณโรงเรียนอะไรประมาณนี้แหละครับอันที่จริงแล้วยังมีอีกนะครับแต่นี่แค่ยกตัวอย่างให้ฟังเฉยๆกลับมาต่อกันดีกว่าครับเขาปล่อยให้แฮกริดผู้เป็นกำพร้าไม่เหลือใครอยู่ที่ฮอกวอตส์แฮกริดนะครับก็ยังคงทำงานต่อไปนะครับบางครั้งเขาก็มีแอบใช้เวทมนต์อยู่บ้างเพราะว่าเขาเก็บเศษไม้ของเขานะครับที่หักเอามาประกอบไว้กับร่มของเขาในช่วงปี 1970 แฮกริดได้เข้าร่วมกลุ่มภาคีนกฟีนิกซ์โดยที่มีอัลบัสเป็นผู้ก่อตั้งสมาคมนี้ขึ้นมาครับโดยจุดประสงค์นั้นเพื่อต่อต้านเจ้าอังสารเมื่อและผู้เสพความตาย มันถูกสร้างขึ้นในช่วงที่โวลเดอมอร์กลับมาที่อังกฤษเพื่อเริ่มก่อสงครามขึ้นในโลกเวทมนต์แน่นอนครับว่าสงครามนั่นรวมไปถึงการเป็นอยู่ของพวกมักเกิลด้วยโลกที่สุดแสนจะเลวร้ายมันถูกสร้างโดยโวลเดอมอร์ครับสงครามมันกินเวลามาอย่างยาวนานผู้คนต่างจมอยู่กับความกลัวและความสยดสยองแห่งหายนะว่ากันว่าช่วงนั้นนะครับเป็นช่วงที่ใครก็ไม่สามารถไว้วางใจใครได้เลยครับเพราะไม่มีใครรู้ว่าตนเองเข้าสู่ด้านมืดหรือยังนี่ผู้เสพความตายบางคนครับเขาอ้างว่าพวกเขาถูกคาถาสะกดใจและทำงานให้กับโวลเดอมอร์เท่านั้นยังไม่พอนะครับไม่เพียงแค่โวลเดอมอร์มีกองทัพผู้เสพความตายเขายังมีขุมกำลังพวกสัตว์ที่มาจากเงามืดเปี่ยมไปด้วยความโกรธแค้นที่สุมไปด้วยด้านมืดและพร้อมจะทำงานอยู่ภายใต้คำสั่งของเขาอยู่มากมาย แน่นอนครับในยุคที่เลวร้ายที่สุดอย่างที่เรารู้กันมันก็จบลงในคืนแห่งการตัดสินอัลบัสได้ส่งแฮกริดไปรับแฮร์รี่พอตเตอร์ครับที่เขาอายุได้1 ขวบจากก็อดดิกฮอลโลหลังจากที่โวลเดอมอร์สังหารลิลลี่และเจมส์แฮกริดได้บังเอิญเจอเข้ากับซีเรียสแบ็คครับและซีเรียสก็ให้มอไซค์ของเขามาแฮกริดได้ขี่มันมาและพาแฮร์รี่มาส่งให้กับอัลบัสที่พวกเขากำลังรอแฮร์รี่อยู่แฮกริดเสียใจมากๆครับเขาไม่คิดเลยด้วยซ้ำว่าพวกเจมส์และลิลลี่จะจากไปเร็วขนาดนี้หลังจากนั้นนะครับเรื่องราวของแฮกริดก็ไม่มีอะไรมากมายสักเท่าไหร่ครับจนกระทั่งในปี 1991 แฮกริดได้รับงานให้พาตัวแฮร์รี่พอตเตอร์มาตามจดหมายของฮอกวอตส์ครับเขาออกตามหาแฮร์รี่พอตเตอร์และพบว่าพวกเวอร์นอนพาเขามาอยู่ในกระท่อมแห่งหนึ่งที่ห่างไกลแต่เดิมทีแล้วนะครับแฮกริดต้องการเพียงแค่เคาะประตูเท่านั้นแต่สงสัยว่าเขาน่าจะเคาะแรงไปหน่อยจนประตูหลุดออกมาเลยครับเวอร์นอนก็โมโหเป็นอย่างมากพยายามขู่แฮกริดด้วยปืนแต่คนอย่างแฮกริดเหรอครับจะกลัวแค่ปืนเขาคว้าปืนมาและบิดสกลมบล็อกเลยครับแฮกริดก็ให้เค้กวันเกิดกับแฮร์รี่และบอกกับเขาว่าแท้จริงแล้วแฮร์รี่คือพ่อมดแน่นอนครับว่ามันทำให้เวอร์นอนโมโหเป็นอย่างมากมากกว่าเดิมแบบสุดๆมันทำให้เวอร์นอนฟิวขาดครับและว่ากล่าวอัลบัสและดูถูกเขาด้วยแต่การพูดของเวอร์นอนนั้นไม่ได้ดูอะไรเลยเขากล้าว่าดัมเบิลดอร์ต่อหน้าแฮกริดมันทำให้แฮกริดโมโหเป็นอย่างมากครับแฮกริดเลยเสกหางให้ดัดลี่ซะเลยเมื่อได้รับการยืนยันจากแฮร์รี่แล้วว่าเขาจะเข้าเรียนที่โรงเรียนฮอกวอตส์แฮกริดเลยพาแฮร์รี่ออกค้นหาของที่จำเป็นสำหรับโลกเวทมนต์ที่ตรอกไดแอกอนพวกเขาผ่านร้านหม้อใหญ่รั่วแน่นอนครับว่าการซื้อนั้นมันต้องใช้เงินแน่นอนเขาจึงพาแฮร์รี่ครับไปที่ธนาคารกิงกอตเพื่อพาเขาไปถอนเงินบางส่วนจากห้องนิรภัยพอตเตอร์ส่วนตัวของเขาเองนั้นมีภารกิจที่สำคัญมากๆในห้องนิรภัยหมายเลข713ที่มีความปลอดภัยสูงสุดในธนาคารกิงกอตเขานำศิลาอาถรรพ์ออกมาจากที่นั่นครับเพื่อไปเก็บไว้ที่ฮอกวอตส์ไม่เพียงเท่านั้นนะครับแฮกริดยังซื้อนกฮูกสีขาวเหมือนหิมะให้กับแฮร์รี่พอตเตอร์ด้วยซึ่งต่อมามันจะมีชื่อว่าเฮดวิกที่แฮกริดตั้งใจจะซื้อให้วันเกิดกับแฮร์รี่หลังจากนั้นนะครับเขาก็อธิบายเรื่องราวเกี่ยวกับโลกของฮอกวอตส์และมอบตั๋วรถให้กับแฮร์รี่พอตเตอร์ซึ่งมันจะพาเขาไปสู่ชานชาลา 9 3/4 เพื่อไปยังฮอกวอตส์เอ็กเพรสภายหลังจากนั้นนะครับก็มีคนบุกห้องนิรภัยไม่นานหลังจากที่พวกแฮกริดและแฮร์รี่เข้าไปเอาศิลาอาถรรพ์แฮร์รี่เริ่มสงสัยแล้วครับว่า สิ่งที่เขาและแฮกริดเข้าไปเอากันนั้น มันน่าจะถูกเก็บไว้ในฮอกวอตส์มันต้องถูกเก็บไว้ตรงชั้นที่ 3 ใต้เท้าหมา3หัวแน่ๆ แน่นอนครับว่าเขาพยายามถามเรื่องราวพวกนี้กับแฮกริดหลายต่อหลายครั้ง แต่แฮกริดเองก็ไม่เคยบอกเขาเลยสักครั้งเดียว จนในที่สุดครับ เขาก็หลุดปากออกมาว่า มันเป็นความลับระหว่างอัลบัส ดัมเบิลดอร์และนิโคลัสเฟเมล ในช่วงปี 1992 แฮกริดได้พบชายประหลาดคนหนึ่งครับในร้านฮอกเฮด เขาถูกล่อให้เล่นเกมไพ่โดยการเดิมพันที่สุดแสนจะชวนให้เขาตาลุกวาวเป็นประกาย นั่นก็คือไข่มังกรครับ แน่นอนครับว่าการเดิมพันไม่ได้มีแค่นั้น หากแต่ว่าเขาโดนหลอกล่อให้พูดเรื่องราวความลับของปุกปุย หรือหมาสามหัวที่เรารู้จักกัน ที่เขาใช้มันในการคุ้มกันศิลาอาถรรพ์แฮร์รี่ที่รู้ว่าแฮกริดอยากได้มังกรมาโดยตลอด เขาคิดว่ามันจะบังเอิญเกินไปหรือเปล่านะ ที่อยู่ๆจะมีชายแปลกหน้าคนหนึ่งที่มาพร้อมกับไข่มังกรที่หายาก ไม่เพียงเท่านั้นนะครับแฮกริดยังบอกว่าเขาได้เผยความลับของปุกปุย เรื่องที่สามารถทำให้มันสงบลงได้ แน่นอนครับว่าเรื่องราวพวกนี้ มันทำให้เด็กๆทั้ง 3 คนนั้นเอามาประติดประต่อกันครับ จนพวกเขาสามารถปกป้องศิลาอาถรรพ์ได้สำเร็จครับ แต่ก่อนหน้านั้นกลับมาที่มังกรของแฮกริดครับ หลังจากที่มันถูกฟักออกมาแฮกริดก็ได้ตั้งชื่อให้กับมังกรด้วยความรักว่านอร์เบิร์ต แน่นอนครับว่าถึงแม้ว่าเขาจะสามารถฟักมันได้ แต่การเลี้ยงมันนั้นยากจริงๆ และมันจะเต็มไปด้วยปัญหาในภายหลัง รอนจึงเกลี้ยกล่อมให้เขาส่งมังกรให้กับชาลีพี่ชายของเขา ที่เขาดูแลมังกรอยู่โดยตรง หลังจากนั้นนะครับเราจะได้รู้ว่าโวลเดอมอร์พยายามขโมยศิลาอาถรรพ์ครับ โดยใช้ข้อมูลจากแฮกริดในตอนนั้นนั่นแหละครับ ซึ่งมันเป็นจิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายของเขา แฮกริดรู้สึกผิดต่อแฮร์รี่เป็นอย่างมากครับ แม้ว่าแฮร์รี่จะไม่โทษเขาก็ตาม แต่เพื่อเป็นการขอโทษครับ แฮกริดจึงใช้เวลาที่แฮร์รี่กำลังหมดสติอยู่ในห้องพยาบาล เขาจึงพยายามออกรวบรวมตามหารูปภาพของพ่อแม่แฮร์รี่พอตเตอร์ให้ หลังจากนั้นนะครับในช่วงปี 1993 แฮกริดต้องโมโหเป็นอย่างมากครับกับคำพูดของกิลเดอรอยล็อกฮาร์ตเขาไม่เคยแสดงอาการแบบนี้กับใครมาก่อนเลยนะครับ แต่เรื่องราวหลังจากนั้นยิ่งแย่ลงไปใหญ่เลยครับ เมื่อแฮกริดถูกส่งตัวไปอัสคาบัน เนื่องจากเขาถูกตั้งข้อสงสัยว่าเขาเป็นคนที่เปิดห้องแห่งความลับอีกครั้งหนึ่ง แม้ว่าอัลบัสจะพยายามช่วยแฮกริดอย่างเต็มที่ แต่ฟัดก็ยังยืนยันคำเดิมครับว่าเขาจะต้องเอาตัวแฮกริดไปให้ได้ และในค่ำคืนเดียวกันนั่นเอง คณะกรรมการก็ขอให้อัลบัสออกจากตำแหน่งด้วยเช่นเดียวกันครับ นั่นจึงทำให้แฮกริดถูกส่งตัวไปอัสคาบัน อย่างไรก็ตามครับก่อนเขาจะจากไป เขาได้บอกกับพวกแฮร์รี่เอาไว้ว่า ตามพวกแมงมุมไป แน่นอนครับว่ามันพาพวกแฮร์รี่ไปหาอาโคแมนทูล่าหรือเราจะรู้จักในชื่อของอารากอกที่ครั้งหนึ่ง มันเคยถูกกล่าวหาว่าทำร้ายนักเรียนในช่วงปี 1942-1943 แต่อย่างไรก็ตาม พวกเขาก็ได้ข้อมูลที่มีประโยชน์กลับมา ว่ามันเคยมีเรื่องราวที่ผู้หญิงคนหนึ่งถูกฆ่าตายในห้องน้ำมันจึงทำให้แฮร์รี่สามารถรู้ทางเข้าห้องแห่งความลับได้และแน่นอนหลังจากนั้นเขาก็สามารถเอาชนะบาซิลิสที่ถูกซ่อนเอาไว้ในนั้นได้สำเร็จทำให้แฮกริดถูกพ้นจากข้อกล่าวหาทั้งหมดและได้รับการปล่อยตัวจากอัสคาบันเขากลับมาที่ฮอกวอตส์และก็ได้เข้าร่วมงานเฉลิมฉลองในที่สุดหลังจากนั้นในช่วงปี 1993 แฮกริดก็ดีใจเป็นอย่างมากครับกับการที่เขาจะได้เป็นอาจารย์สอนวิชาสัตว์วิเศษบทเรียนแรกของเขานั้นเขาให้พวกนักเรียนเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับฮิปโปกริฟเขาสอนวิธีทำความเคารพและทักทายฮิปโปกริฟอย่างเหมาะสมแน่นอนครับว่าแฮร์รี่ได้ช่วยเขาสาธิตเป็นอย่างดีเลยครับแต่หลังจากนั้นก็เกิดปัญหาขึ้นเมื่อเดโกมัลฟอยเข้าไปดูถูกบัคบีกจนทำให้มันโจมตีเดโกมัลฟอยแม้ว่าแฮกริดจะได้เตือนเอาไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่าอย่าได้คิดจะดูถูกฮิปโปกริฟเด็ดขาดซึ่งแน่นอนครับว่าถ้าหากไม่ฟังตามที่เขาพูดนั้นนักเรียนจะได้รับบาดเจ็บอย่างแน่นอนหลังจากผ่านเรื่องราวนั้นมานะครับมันก็ส่งผลให้บัคบีกถูกสั่งให้ถูกประหารชีวิตหลังจากที่ลูเซียสมัลฟอยเขาไม่ยอมครับเขาพยายามพูดถึงเรื่องราวนี้กับพวกกระทรวงและศาลทำให้บทเรียนหลังจากนั้นมันต้องจมอยู่กับความทุกข์แฮกริดถูกห้ามปรามครับว่าการจะสอนบทแรกของเขานั้นไม่ควรสอนด้วยสัตว์ใหญ่ขนาดนั้นทำให้แฮกริดหลังจากนั้นเขาต้องเอาพวกหนอนผีเสื้อมาสอนแทนหลังจากนั้นนะครับแม้การอุทธรณ์ของบัคบิ๊กเกิดขึ้นในวันที่ 6 มิถุนายนแต่มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยบัคบิ๊กจะต้องถูกประหารชีวิตก่อนพระอาทิตย์ตกดินในวันนั้นหลังจากนั้นนะครับเราจะได้รู้ว่ามันถูกช่วยเอาไว้โดยพวกเฮอร์ไมโอนี่ครับแม้ว่าแฮกริดจะไม่รู้ว่ามันหลบหนีไปได้ยังไงแต่เขาดีใจเป็นอย่างมากครับที่สัตว์เลี้ยงอันเป็นที่รักของเขาสามารถรอดจากการประหารชีวิตในครั้งนี้ได้เขาเลยเฉลิมฉลองด้วยไฟวิสกี้ทั้งคืน หลังจากนั้นนะครับเป็นช่วงการประลองเวทไตรภาคีมันถูกจัดขึ้นที่ฮอกวอตส์โดยที่มีพวกเดิมสแตงและโบบาตงเข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้แฮกริดได้รับมอบหมายให้ดูแลอาบาซันหมาบินของโบบาตงมันกินเพียงแค่มอลต์วิสกี้เท่านั้นตลอดทั้งปีที่ผ่านมาแฮกริดเขาทำงานอย่างเต็มที่ครับเพื่อช่วยงานประลองเวทไตรภาคีในครั้งนี้เขาช่วยชาลีดูแลมังกรในภารกิจแรกและในช่วงนั้นเป็นช่วงสุดแสนจะวิเศษของเขาด้วยเช่นกันเพราะเขากำลังสานความสัมพันธ์สุดแสนจะโรแมนติกกับโอแลมักซิมอาจารย์ใหญ่แห่งโบบาตงเขาได้เล่าถึงเรื่องราวชีวิตของเขาที่ผ่านมาและเขาก็พูดว่าเธอกับเขาเป็นลูกครึ่งยักษ์เช่นเดียวกันซึ่งมันเห็นได้ชัดกับขนาดลำตัวของเขาและเธอซึ่งมันทำให้โอแลมักซิมโมโหเป็นอย่างมากเลยครับเธอจึงจากเขาไปและมันก็จบลงตรงที่แฮกริดอกหักครับก่อนภารกิจที่ 3 จะเริ่มต้นขึ้นวิกเตอร์คัมไปเรียกแฮกริดเพื่อพาแฮร์รี่พอตเตอร์กลับไปที่ปราสาทหลังจากที่เขาและวิกเตอร์คัมเจอบาทิเมียสเขาที่ชายป่าต้องห้ามและหลังจากนั้นครัมก็ถูกเขาโจมตี ซึ่งอันที่จริงแล้วนะครับเป็นลูกชายของเขาที่ซ่อนอยู่หลังต้นไม้ จากเหตุการณ์ในครั้งนี้ทำให้อีกอร์คาคารอฟไม่พอใจเป็นอย่างมากครับ เขากล่าวหาว่าดัมเบิลดอร์คิดไม่ซื่อ และถุยน้ำลายลงบนเท้าของเขา มันทำให้แฮกริดโมโหเป็นอย่างมากเลยครับ เขาจึงตรึงอีกอร์คาคารอฟไว้กับต้นไม้ เพื่อต้องการคำขอโทษ และแล้วเรื่องราวสุดแสนจะวุ่นวายนั้นก็ถูกเปิดเผย ว่ามันเป็นหนทางสู่การกลับมาของโวลเดอมอร์ แฮกริดที่เห็นว่าแฮร์รี่กลับมาจากกุญแจนำทาง เขาจึงรีบเข้าไปปลอบแฮร์รี่หลังจากที่เขาเจอเรื่องราวที่สุดแสนจะน่ากลัวและเจ็บปวด และหลังจากนั้นครับเขาก็บอกกับพวกแฮร์รี่ว่า จากนี้เขามีงานสำคัญกับออลามักซิม พวกเขามีภารกิจต้องไปทำด้วยกัน เมื่ออัลบัสรู้ถึงการกลับมาของโวลเดอมอร์ เขาจึงส่งแฮกริดและออลามักซิม เป็นทูตเพื่อไปยังอาณาจักรของคนยักษ์ด้วยความหวังที่ว่าพวกคนยักษ์จะไม่เข้าร่วมฝ่ายโวลเดอมอร์ในสงครามที่กำลังจะมาถึง อย่างไรก็ตามครับ มันก็ช้าเกินไปซะแล้ว เมื่อโวลเดอมอร์ส่งผู้เสพความตายมา2คนเพื่อทำภารกิจแบบเดียวกัน และมันทำให้เกิดการจลาจลขึ้น เมื่อโกลแมตตัดศีรษะของคาคัส และแย่งชิงตำแหน่งเจ้าของคนยักษ์มา และเขาก็สั่งให้ลูกน้องของเขาโจมตีแฮกริด แน่นอนครับว่า ตอนนี้พวกยักษ์ได้เข้าร่วมฝ่ายโวลเดอมอร์เรียบร้อยแล้ว ไม่นานแฮกริดก็พบแม่ของเขาที่เสียชีวิตไปเมื่อหลายปีแล้ว เขาพบว่ามีน้องชายต่างพ่อของเขาอยู่คนหนึ่งที่มีชื่อว่ากรอบที่ใช้ชีวิตอยู่ในดินแดนยักษ์อย่างยากลำบาก เนื่องจากเขามีลักษณะตัวที่เล็กกว่าใครๆ แฮกริดจึงพากรอบกลับมาที่ฮอกวอตส์ด้วย อย่างไรก็ตามครับภารกิจที่แฮกริดและโอลามักซิมได้รับมานั้นมันล้มเหลวครับ พวกเขาจึงแยกทางกันหลังจากนั้น แฮกริดที่กลับมาได้ไม่นาน เขาต้องปวดหัวกับอัมบิดที่ในตอนนั้นเธอเป็นผู้สอบสวนใหญ่ในฮอกวอตส์ แฮกริดกลับมาสอนอีกครั้งหนึ่งครับ และเริ่มสอนเรื่องราวเกี่ยวกับเทสทอลซึ่งเฮอร์ไมโอนี่บอกว่ามันเป็นบทเรียนที่มีประโยชน์มากกว่าบทเรียนไหนๆของแฮกริดเลยด้วยซ้ำ อย่างไรก็ตามครับอย่างที่ผมบอกไว้ ในปีนั้นเป็นปีที่สุดแสนจะวุ่นวายของแฮกริดครับ เพราะว่าอัมบิดพยายามจะเอาแฮกริดออกให้ได้ ไม่ว่าจะวิธีไหนก็ตาม เนื่องจากว่าเดิมทีเลยนะครับ เธอมีปัญหากับพวกครึ่งพันตั้งแต่แรกอยู่แล้ว แม้ว่าเธอจะพยายามไล่เขายังไงนะครับ แต่อัลบัสครับก็พยายามปกป้องแฮกริดอย่างเต็มที่ หลังจากนั้นเมื่ออัลบัสถูกบังคับให้ออกจากตำแหน่งอาจารย์ใหญ่ เนื่องจากเขาพยายามปกป้องแฮร์รี่พอตเตอร์ แฮกริดก็กลัวว่าสักวันหนึ่งเขาจะต้องตามไปแน่ๆในไม่ช้า ถ้าเกิดว่าอัมบริดยังอยู่แล้วก็ เขาจึงพาพวกแฮร์รี่มารู้จักกับกรอบครับ ดูเหมือนว่ากรอบจะชอบเฮอร์ไมโอนี่เป็นอย่างมาก เขาจึงเรียกเฮอร์ไมโอนี่ว่าเฮอร์มี่ แฮกริดจึงฝากกรอบเอาไว้ เผื่อว่าสักวันหนึ่งเขาไม่อยู่แล้ว เมื่ออัลบัส ดัมเบิลดอร์จากไป แน่นอนครับว่าความชุลมุนในฮอกวอตส์นั้นก็ยิ่งทวีคูณมากขึ้น อัมบริดก็จะพยายามไล่แฮกริดออกไปให้ได้เลยครับ เธอจึงส่งเจ้าหน้าที่ของกระทรวง ไปในกระท่อมของแฮกริดตอนกลางดึก พวกนั้นพยายามใช้คาถาสะกดนิ่งกับแฮกริดครับแต่มันก็ไร้ผล เพราะสายเลือดคนยักษ์ในตัวของเขา แฮกริดได้เข้าทำการต่อสู้ในครั้งนี้ เขาได้ยกคนคนหนึ่งครับลอยขึ้นจากพื้น และโยนเขาออกไปไกลถึง 10 ฟุต มิเนวาที่รู้เรื่องราวนี้ เธอจึงรีบออกมาเพื่อช่วยแฮกริดครับ เธอขอให้ปล่อยแฮกริดให้อยู่ตามลำพัง แต่ไม่นาน เธอก็โดนพวกนั้นโจมตี โดยที่เธอไม่ทันตั้งตัวเลยครับ โดยคาถาสตูไฟถึง 4 ครั้งอย่างไร้ปราณี แฮกริดโมโหเป็นอย่างมากครับ กับสิ่งที่พวกนั้นได้ทำลงไป แฮกริดจึงวิ่งชนพวกนั้นอย่างสุดแรงจนพวกนั้นน็อกไป และเขาก็วิ่งหนีไปพร้อมกับหมาของเขาที่หมดสติอยู่ พวกมือปราบมารถูกส่งให้ไปตามหาแฮกริด แต่แฮกริดก็สามารถหลบหนีการจับกุมไปได้ตลอดครับ เขาเข้าไปซ่อนตัวอยู่ในถ้ำแห่งหนึ่ง และเมื่ออัลบัส ดัมเบิลดอร์กลับมา ทุกอย่างก็กลับมาปกติอีกครั้งหนึ่งครับ รวมไปถึงแฮกริดด้วย หลังจากนั้นในช่วงปี 1997 อารากอกเพื่อนคู่ใจของเขาก็เสียชีวิตลง เป็นเวลาเดียวกันครับที่แฮร์รี่พอตเตอร์มาหาแฮกริดโดยฤทธิ์ยาของน้ำยานำโชค เข้ามาพร้อมกับฮอเรซ สลักฮอร์นครับ และพวกเขาก็ได้ร่วมกันฝังอารากอกและแฮร์รี่ก็ใช้สถานการณ์หลังจากนั้นครับเพื่อเรียกข้อมูลที่แท้จริงจากฮอเรซ สลักฮอร์นได้สำเร็จ หลังจากนั้นก็เป็นการต่อสู้ที่หอดูดาวอัลบัสได้ถูกสังหารลงไปแล้ว ส่วนแฮกริดเองครับเขาก็ได้ปะทะกับผู้เสพความตาย แต่ดีที่เขามีสายเลือดของเผ่าคนยักษ์ที่คอยปกป้องเขาเอาไว้อยู่ แฮกริดก็ไล่ตามสเนปพร้อมกับแฮร์รี่พอตเตอร์ครับที่เขาออกมาจากปราสาทก่อนแฮกริดจะพบว่ากระท่อมของเขามอดไหม้ลงไปแล้ว และไม่นานแฮกริดก็ต้องเจอเรื่องราวสุดแสนจะเจ็บปวดที่สุดในชีวิตของเขา นั่นก็คืออัลบัส ดัมเบิลดอร์ได้จากไปแล้ว และแฮกริดก็เป็นคนที่อุ้มอัลบัสไปฝังไว้ในโลงศพด้วยตนของเขาเอง ด้วยความเจ็บปวดที่เขามีนั้น มันเกือบจะทำโลงแตก แต่ในช่วงเวลาที่เลวร้ายที่สุดครับเขายังมีน้องชายของเขาคอยปลอบใจอยู่เสมอ ต่อมาแฮกริดครับเขาก็เป็นอีกหนึ่งคนครับที่เข้าร่วมการส่งตัวแฮร์รี่พอตเตอร์ เขาได้รับมอบหมายให้ดูแฮร์รี่พอตเตอร์ตัวจริง รถของเขานะครับถูกอาร์เธอร์วิสลีย์ modify ให้สมัย ให้มันมีไนตรัสนะครับ ซึ่งโลกเวทมนต์เนี่ยจะเรียกกันว่าลมหายใจมังกร อีกอันนึงก็คือเวทสร้างตาข่ายครับ แล้วก็เวทสร้างกำแพง ซึ่งเวทมนต์ทั้งหมดเลยนะครับจะออกจากท่อไอเสีย แฮกริดเองก็สามารถปกป้องแฮร์รี่จากการโดนลอบโจมตีได้ โดยฟังก์ชันรถทั้งหมดของเขาที่มีนั่นแหละครับ และก็โดยไม้กายสิทธิ์ของแฮร์รี่ แต่อย่างไรก็ตามครับโวลเดอมอร์ที่เจอแฮร์รี่ตัวจริง มันจึงทำให้หลังจากนั้นการต่อสู้ของพวกเขาก็เริ่มต้นขึ้น รถของแฮกริดครับถูกบดขยี้เป็นชิ้นๆ และมันทำให้แฮกริดร่วงลงมาและกระเด็นไปไกลมากๆ แต่เขาก็รอดมาได้นะครับ เช่นเดียวกับแฮร์รี่ และพวกเขาก็พบว่าพวกเขาตกมาอยู่ในอาณาเขตของบ้านพ่อของนิมฟาดอล่า เขาได้รับการรักษาหลังจากนั้น และเขาก็ปลอบใจแฮร์รี่เรื่องเฮดวิก หลังจากที่เขาส่งตัวแฮร์รี่พอตเตอร์กลับมาที่บ้านพงกระต่ายได้สำเร็จ แฮกริดก็กลับมาที่ฮอกวอตส์ครับ แฮกริดได้รับมอบหมายให้ดูแลนักเรียนที่ถูกทำโทษ ให้เข้ามาในป่าต้องห้ามกับเขา ตามคำขอร้องของสเนป แน่นอนครับว่ามันเป็นการลงโทษที่ดีที่สุดของเด็กๆในตอนนั้น มันดีกว่าต้องเจอพวกแคโรลงโทษเป็นไหนๆ หลังจากนั้นนะครับเป็นช่วงปลายปี แฮร์รี่พอตเตอร์กลับมาเพื่อตามหาฮอร์ครักซ์ส่วนที่เหลือ แน่นอนครับว่าหลังจากนั้นเป็นช่วงสงครามครั้งสุดท้ายครับ แฮกริดวิ่งไปที่สนามเพื่อป้องกันอาโคมันทุลล่าที่พวกมันออกมาจากป่าต้องห้าม เพื่อจะพยายามปีนเข้ามาที่ฮอกวอตส์จนทำให้เขาถูกจับโดยผู้เสพความตาย ไม่นานเขาต้องเจ็บใจเป็นอย่างมากและกลัวแบบสุดๆ ที่ได้เห็นแฮร์รี่พอตเตอร์เข้ามารับความตาย และภาพที่เขาเห็นนั้น มันทำให้หัวใจของเขาต้องแหลกสลาย เด็กชายคนหนึ่งที่เขาดูแลเสมือนน้องชายของเขาต้องมาตายต่อหน้าต่อตาของเขาเอง แฮร์รี่พอตเตอร์ได้ตายลงมาแล้วด้วยน้ำมือของลอร์ดโวลเดอมอร์ แฮกริดถูกบังคับให้อุ้มร่างที่ไร้วิญญาณของแฮร์รี่กลับมายังปราสาทฮอกวอตส์ แฮกริดโทษพวกเซนทอร์ครับที่ในตอนนั้นไม่ยอมเข้ามาช่วยจนทำให้แฮร์รี่ต้องตาย แต่ไม่นานแสงความหวังก็ประกายขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแฮร์รี่พอตเตอร์ยังไม่ตาย การต่อสู้รอบที่ 2 ก็เริ่มต้นขึ้น ในการต่อสู้ครั้งนี้มีบักบีกผู้สง่างามเข้ามาร่วมต่อสู้ด้วยแฮกริดและบักบีกได้ร่วมกันเข้าต่อสู้ในครั้งนี้อย่างกล้าหาญและอย่างที่เรารู้กันครับว่าหลังจากนั้นแฮร์รี่ก็เป็นผู้ที่มีชัยเหนือเจ้าแห่งศาสตร์มืดแฮกริดเป็นคนแรกครับที่เข้าไปแสดงความยินดีให้กับแฮร์รี่และหลังจากจบสงครามแฮกริดก็ยังทำงานอยู่ที่ฮอกวอตส์ครับเขาอายุได้ 89 ปีในปี 2017 และแฮกริดก็ยังไม่ได้แต่งงานครับถึงแม้ว่าเขาจะตามจีบมักซี่มาโดยตลอดก็ตามแต่เธอซับซ้อนเกินไปครับเป็นไงบ้างครับกับเรื่องราวของแฮกริดถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด sub กดระฆังเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปก็แชร์เพื่อให้เพื่อนๆทุกคนนะครับได้มาดูด้วยกัน แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ